ที่รวมแล้วชีวิตเป็นหมายเลขเจ็ดนะคะคุณจะเป็นประมาณแบบว่า จริงๆข้อดีนะคะ เป็นคนที่ผงผางผงผางก็คือแบบทำอะไรเร็วตัดสินใจเร็วทำเร็วพูดเร็วแล้วพูดไปแล้วคิดว่าตัวเองพูดถูกแล้ว พูดถูกแล้วพอคนอื่นบอกคุณจะไม่เลยคุณจะคิดว่าฉันถูกอ่ะ ฉันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะฉันพูดแบบแบบเนี้ยใจฉันเป็นยังไงปากฉันจะพูดแบบนั้นซึ่งมันจะทำให้คนฟังอะค่ะรู้สึกว่าคุณขัดแย้งกับเขาซึ่งจริงๆแล้วคุณกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเข้าใจเนาะคนหมายเลขเจ็ดอะค่ะเขามีความคิดกับคำพูดเขาอะค่ะจะไม่ขัดแย้งกันเลยเข้าใจเนาะ แต่คนอื่นนะคะที่อยู่ภายนอกที่สนทนากับเขาอะค่ะจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดหรือทำเป็นการขัดแย้งกับคนอื่นซึ่งจริงแล้วไม่ แต่ด้วยความที่เขาอะค่ะ เป็นแบบนี้นะคะชัดเจนฉันเป็นคนชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะนะคะฉันตัดสินใจแบบนี้ฉันฟันเลยเพราะฉันชอบแบบนี้ฉันฉันจะเอาแบบนี้ แต่ถ้าคนบอกไม่ดีคือเขาไม่ได้เราไม่ได้สนว่าดีไม่ดีสำหรับใครอะไรแบบนี้นะคะแล้วหมายเลขเจ็ดจะเป็นศูนย์รวมของความทุกข์ของคนอื่น คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่าความทุกข์ให้ใครฟัง เหมือนแบบ พอเล่าแล้วไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลยเล่าแล้วไม่เห็นช่วยอะไรได้เลยเวลาคุณไปเล่าอะไรเขาใครฟังคุณจะพูดอย่างเงี้ย ไม่เห็นช่วยอะไรได้เลย ช่วยแบ่งเบาอะไรได้วะเนี่ยอะไรแบบนี้ค่ะหรือแบบเป็นคนตรงเลยอะค่ะแต่ คุณกลับเป็นคนที่ คนนั้นมีปัญหาคนนี้มีปัญหาก็จะไปช่วยแก้ก็จะไปยื่นมือช่วยก็จะแบบนะ ช่วยจัดการให้อ่ะเดี๋ยวดูให้อ่ะเดี๋ยวไปยืมมาให้อะไรประมาณนี้นะคะจงหาเหตุแห่งบุญให้เยอะค่ะ การทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็มีนะคะฟังดีๆทำหน้าให้ยิ้มพูดจาให้แบบว่าดีขึ้นหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าทำอะไรด้วยจิตใจที่เบิกบานหรือว่าให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ยค่ะในถูกที่ถูกทาง หรืออะไรแบบนี้ค่ะที่ทำบุญทำกุศล นะเพื่อที่จะให้เหมือนกับแบบเป็นแหล่งข้อมูลเอ้ยไม่ใช่แหล่งข้อมูลสิเป็นแหล่งพลังงานนะคะให้เข้ามาเติมเต็มชีวิตเราอะค่ะนะเป็นเลขที่อย่างที่บอกค่ะมันตกความอดทนความเพียรพยายามไงคุณจะต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงกว่าทุกเลขพยายามกว่าคนทุกเลข วิธีการหาพลังงานเข้ามานะมาเติมเต็มเราก็จะสำเร็จ